อาการมันเป็นยังไง ฮะ อาการเป็นยังไงบอกไม่ถูกบอกโอ้โอ้โอ้ยหัวฟัดหัวเหวี่ยง คอหักแล้วลูก ดู เออ เอาจอมโวยวายเริ่มสตาร์ทเครื่อง หางชี้เลยนะคะ มันเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเขาก็มา ป้าแก้วลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะป้าแก้วไปเดินกับพ่อใหญ่ทองคำ สองคนนี้ก็เลยหงุดหงิดนะคะ ไม่ได้ไปด้วย พอแล้วค่ะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้หงุดหงิดไปหมดทุกอย่าง แม่งกับเสียงนกบนหลังคาก็เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ อยากไปเที่ยวเหรอ อยากไปเที่ยว เดี๋ยวค่อยไป โอเค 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 เดี๋ยวเขาพาไป รอก่อน ต่อคิว เอาครับ ต่อแถว ต่อแถวความชนนะคะ ต่อแถวความชน ใครดื้อน้อยได้ไปก่อน ดื้อมากรอก่อน รอได้ไหม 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 ครับผม เออ โอเค ตกลง โอ้ รอได้ก็รอก่อน โอเค ต่อ สงบแล้วนะคะ อยากไป เออ รอก่อน เดี๋ยวเขามา ค่อยไปเที่ยว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่นี่ก็ตอนช่วงเช้าก็เริ่มหนาวๆ เออ เล่นลมยามเช้านะคะ สาวท้อง ดู อยากไป โอ้ย คอหักแล้วเนาะ โยกกับโยกเบาๆเนาะ โยกแรงโพด เออ ใจเย็น เดี๋ยวได้ไป เดี๋ยวเขาพาไป โอเค ใจเย็น <laughs> เอ็นดูคนท้องเด้ โวยวาย แม่แม่ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆด้วยนะคะ คนอ้วนกับน้อง อ้วนน้อยนะคะ อ้วนจักรีกับแม่พลอยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากโฆษณาด้วยนะคะ แม่แม่จ๋าเป็นค่าขนมค่ากล้วยให้น้องช้างนะคะ